บทที่788ปลุกสายเลือดนกฟีนิกซ์ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เหลือบมองไปยังจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่และกล่าวว่าถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าข้าคงโจมตีเขาออกไปนานแล้ว ถ้าข้าไม่ฆ่าเขามันก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของศาลบรรพบุรุษและบ้านเมืองมีอะไรจะพูดอีกไหม หลินซีโม่ยิ้มอย่างขมขื่นเจ้าพูดถูกทุกอย่างเป็นความผิดของข้ายอมรับความผิดและรับโทษแต่มีบางอย่างยังต้องถามดูว่าโอเคไหมเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของเสี่ยวเม่ เจ้ายังมีหน้าพูดถึงเสี่ยวเม่อยู่ไหมจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตบโต๊ะเพื่อบรรเทาความโกรธ พี่ไปหูใจเย็นๆจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่แนะนำอย่างเร่งรีบ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองดูจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่และพูดอย่างโกรธเคืองว่า เจ้ารู้เรื่องความสัมพันธ์ของเขาหรือไม่ จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ยิ้มอย่างขมขื่นข้าไม่รู้แต่ข้าเพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี้เองไม่อย่างนั้นแล้วเจ้าคิดอย่างไรข้าลงคะแนนให้สิ่งนั้นได้อย่างไร ไม่ว่าอย่างไรเสี่ยวไม่เด็กคนนี้ก็มีสายเลือดของตระกูลฟีนิกซ์ของเราด้วยใครจะไม่สนับสนุนตระกูลของพวกเขาเอง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เยาะเย้ยและอย่าพยายามพูด ในด่านแรกมันเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ตระกูลฟีนิกซ์ของเจ้าส่งมาเจ้าแค่เลือกสนับสนุนพรสวรรค์ของเสี่ยวเม่ของข้าเพราะพรสวรรค์ของเธอ เสี่ยวซานอธิบายไปนานแล้วว่าจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่นี้ได้วิเคราะห์แบบนี้ จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างช่วยไม่ได้เจ้าไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้ท้ายที่สุดจิ้งจอกสวรรค์เป็นเจ้านายของตระกูลบรรพบุรุษและเขาพบข้า ดังนั้นข้าจึงไม่มีเหตุผลที่จะคัดค้านอย่างไรก็ตามประสบการณ์ชีวิตของเสี่ยวเม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สุดท้ายเสี่ยวเม่ยังคงประเมินไม่สำเร็จหรือ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวสูดลมหายใจเย็นชาและกล่าวว่าเอาละข้าจะให้หน้าเจ้าหลินซีโม่แค่พูดว่าสิ่งที่เจ้าอยากจะพูดข้าขี้เกียจเกินไปที่จะดูมันสำหรับเจ้า จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่หลินซีโม่กล่าวอย่างช่วยไม่ได้ฝ่าบาทพยัคฆ์ขาวมันเป็นแบบนี้ ข้าได้พูดคุยกับฝ่าบาทฟีนิกซ์แล้วเสี่ยวเม่มีสายเลือดของข้าและเป็นมรดกของตระกูลฟีนิกซ์ของข้า เธอถูกราชาอสูรนกยูงปล้นไปข้าอยากจะลองปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ของเธอให้ตื่นขึ้นอีกครั้งด้วยฝ่าบาทฟีนิกซ์ มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อสายเลือดนกยูงปัจจุบันของเธอถ้าเธอทำได้สำเร็จเธอจะมีพลังสายเลือดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งพลัง จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ไปหูยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเย็นชามากเป็นแผนที่ดีของพวกเจ้าเจ้ายังคงวางแผนที่จะให้เสี่ยวเม่รู้จักบรรพบุรุษของเธอและกลับไปที่กลุ่มหรือไม่ จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจและกล่าวว่าพี่ไปหูอย่าเพิ่งรังเกียจเลยให้ข้าพูดให้จบเถอะ เจ้าพูดถูกแน่นอน เราหวังว่าเสี่ยวเม่จะจำบรรพบุรุษของเธอและกลับไปหาบรรพบุรุษของเธอได้ ข้ายอมรับอย่างแรกเลยพรสวรรค์ของเธอเข้าตาข้า แต่ในขณะเดียวกันพี่ไปหูเจ้ารู้ด้วยว่าตระกูลฟีนิกซ์ของเราและตระกูลมังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยากที่สุดที่จะให้กำเนิดลูกหลาน ไม่ว่าพละกำลังของแต่ละคนจะแข็งแกร่งเพียงใดจะไม่กระทบต่อความยากของมรดกของเรา สำหรับตระกูลฟีนิกซ์ถือเป็นงานใหญ่ที่มีความสุขมากเสี่ยวเม่เองก็เป็นส่วนหนึ่งของเผ่าฟีนิกซ์ของข้าคงจะดีที่สุดถ้าเธอต้องการกลับมาด้วยเลือดของตระกูลฟีนิกซ์ ด้วยวิธีนี้ไม่ว่าอย่างไรเธอจะไม่เป็นศัตรูกับตระกูลฟีนิกซ์ในอนาคต ซีโม่ผิดจริงในตอนนั้นดังนั้นจึงไม่หวังว่าจะให้อภัยจากเธอในตอนนี้สิ่งเหล่านี้จะได้เห็นในอนาคตตอนนี้ข้าแค่หวังว่าเสี่ยวเม่จะทำได้มันก็เพียงพอแล้วที่จะมีสายเลือดของตระกูลฟีนิกซ์อีกครั้ง หลังจากได้ยินคำพูดของจักรพรรดิอสูรอมตะจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเม่กงจือ ถ้าไม่มีอะไรสายเลือดของตระกูลฟีนิกซ์นั้นแข็งแกร่งนี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิอสูรคริสตัลหรือจักรพรรดิอสูรอมตะต่อหน้าเขาล้วนแต่เป็นขุมพลังระดับบนสุดนี่คือความแข็งแกร่งของสายเลือดมังกรและฟีนิกซ์ ในขณะเดียวกันหากไม่กงจือปลุกสายเลือดของเผ่าอสูรฟีนิกซ์ตระกูลฟีนิกซ์จะไม่ต่อต้านเธอในอนาคตมันจะเป็นความช่วยเหลือที่ดีสำหรับเธอที่จะกลายเป็นเจ้าของเมืองเคอหลี่และทำให้เมืองเคอหลี่มีเสถียรภาพโดยธรรมชาติ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการประเมินของจักรพรรดิในอนาคตของเธอด้วยการสนับสนุนของจักรพรรดิทั้งสองในตอนนี้ราชสำนักบรรพบุรุษทั้งหมดมีจักรพรรดิเพียง15หลังจากเงียบหลินซีโม่เข้าใจว่ามีโอกาสและรีบกล่าวว่าฝ่าบาทพยัคฆ์ขาวข้าจะไม่บังคับให้เสี่ยวเม่จำข้าข้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อของเธอแต่การช่วยให้เธอปลุกสายเลือดฟีนิกซ์จะเป็นประโยชน์โดยไม่มีอันตรายใดๆเราไม่มีเงื่อนไขใดๆเราแค่หวังว่าเราสามารถช่วยเธอได้เล็กน้อยโปรดเติมเต็มด้วย จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ไปหูโบกมือเพื่อไม่ให้เขาพูดต่อไปและพูดอย่างเคร่งขรึมเจ้าสัญญากับข้าอย่างหนึ่งแล้วข้าจะให้เจ้าเห็นเสี่ยวเม่ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเธอจะยอมปลุกสายเลือดฟีนิกซ์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเธอหากเธอไม่เห็นด้วยสิ่งที่เจ้าพูดไปก็ไร้ประโยชน์และข้าจะไม่บังคับเธอ จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ดีใจและรีบพูด ตราบใดที่ไม่กงจือสามารถปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ได้มันก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะใกล้ชิดกับครอบครัวฟีนิกซ์ในอนาคตและพวกเขาจะมีโอกาสชนะ การตื่นขึ้นของสายเลือดฟีนิกซ์นั้นเป็นประโยชน์ต่อเมกงจืออย่างแท้จริงโดยไม่มีอันตรายใดๆซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงกล้ามา จักรพรรดิพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งครึมเงื่อนไขของข้าคือในอนาคตไม่ว่าเธอจะละทิ้งความเป็นมนุษย์ของเธอหรือไม่ก็ตามเมื่อเธอกลายเป็นจักรพรรดิพวกเจ้าทุกคนต้องสนับสนุนที่ไม่มีเงื่อนไข จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึม ตราบเท่าที่เธอสามารถทำให้สายเลือดฟีนิกซ์ตื่นได้ข้าเห็นด้วย เขาเป็นจักรพรรดิฟีนิกซ์ร่วมสมัยและข้อตกลงของเขาหมายความว่าทั้งเผ่าอสูรฟีนิกซ์ตกลง ใบหน้าของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็อ่อนลงเขาพยักหน้าและกล่าวว่าเอาล่ะรอสักครู่ข้าจะถามความคิดเห็นจากเธอถ้าเธอคัดค้านอย่างแรงข้าก็ไม่สามารถบังคับเธอได้ แน่นอนแน่นอนจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตันเป็นจักรพรรดิรุ่นหนึ่งแต่ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาดูคับแคบเล็กน้อยในเวลานี้แสดงความประหม่าภายในของเขาในเวลานี้ ตั้งแต่รู้ว่าเขามีทายาทและลูกสาวอารมณ์ของเขาก็ขึ้นขึ้นลงลง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขามักจะนอนตอนกลางคืนครุ่นคิดเรื่องอดีตอยู่บ่อยครั้งหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ตอนนี้เขารู้สึกว่าหากเขาได้รับอนุญาตให้ทำซ้ำอีกครั้งโดยรู้ว่าซูฉินกำลังตั้งครรภ์เขาอยากจะเลิกไล่ตามจักรพรรดิและอยู่กับเธอไม่ว่ากรณีใดๆเมื่อไม่กงจือเข้ารับการประเมินในวันนั้นเห็นว่าไม่กงจือกำลังเผชิญกับบททดสอบหัวใจของเขาก็ทรมานอย่างสุดซึ้ง และความเป็นเลิศของไม่กงจือทำให้เขาเป็นบิดาผู้กระหายเลือดอย่างแท้จริงเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและยิ่งกว่านั้นอีก ความรักของพ่อก็อาละวาด เพียงแต่เขารู้ด้วยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ไม่กงจือจะจำเขาได้อย่างไรก็ตามเขาสามารถถูกมองว่าเป็นศัตรูของเธอในการฆ่าพ่อได้ ดังนั้นเขาจึงอดทนแต่ในที่สุดเขาก็พบจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่โดยบอกว่าเขาหวังว่าจะปล่อยให้ไม่กงจือ ปลุกสายเลือดของฟีนิกซ์และขอให้เขามาเป็นผู้ขอร้องกับเขา ที่จริงแล้วเขาไม่สนใจมากนักว่าไม่กงจือได้ปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ให้ตื่นขึ้นหรือไม่ยิ่งกว่านั้นเขาแค่อยากพบเธอเป็นการส่วนตัว เขาพบว่าน่าเศร้าที่เขาและลูกสาวผู้ให้กำเนิดไม่เคยพบกันตามลำพังตอนนี้เขาแค่ต้องการดูลูกสาวของเขาให้ดี เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มาถึงเมกงจือ เสี่ยวซานและเมกงจือก็ฝึกฝนร่วมกันร่างทั้งสองก็แยกออกจากกันและรวมเข้าด้วยกันในทันใดความสามารถที่หลากหลายก็เกิดขึ้นเช่นกัน ระดับการฝึกฝนของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ต้องใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อจับภาพการกระทำของพวกเขาในเวลานี้ ตอนนี้เขามีความเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของเสี่ยวซานและศักยภาพของเสี่ยวซานทำให้เขารู้สึกไม่รู้จบและทุกครั้งที่เขาต่อสู้เขาก็รู้สึกว่าเสี่ยวซานยังคงแข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถทางสายเลือดของเขามากถึง8ชนิดในช่วงเวลาของการฝึกฝนที่ผ่านมาเขาได้เริ่มที่จะสามารถดำเนินการจัดเตรียมและผสมผสานต่างๆได้ นี่คือกรณีที่น่ากลัวที่สุด8สายเลือดสามารถจัดเรียงได้หลายวิธีและแม้กระทั่งพลังของสายเลือดมากถึง3สายก็สามารถหลอมรวมได้ในเวลาเดียวกัน